สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาอัปเดต ข่าวสารบ้านเมืองครับความคืบหน้าประเด็นที่น่าสนใจ จากวลียอดฮิตชั่วข้ามคืนครับผมเป็นเจ้ากระทรวงนั่นแหละนะครับก็นำไปสู่ เหตุวิวาทะ ดังกล่าวแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวระหว่างสปก.กับอุทยานนะครับ ก็เป็นประเด็นปัญหากันต่างๆนานาแน่นอนว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ได้รับผลกระทบเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเฉกเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ จาก มูลเหตุดังกล่าวนั่นแหละครับ ล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนเมื่อมีเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ทางสปก.ก็มีการย้ายนะครับเจ้าหน้าที่สปก.ที่เกี่ยวข้องกับการออกสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับซึ่งออกในเป็นเหตุว่า ลุกล้ำเป็นข้อถกเถียงว่าลุกล้ำ เขตอุทยานแห่งชาติหรือไม่อย่างไรอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับที่ ตำบลหมู่ศรีนั่นแหละนะครับอำเภอปากช่องเนี่ยก็ สั่งย้ายแล้วตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับแล้วก็รายงานผลให้สปก.ทราบนะครับพาให้เลขาธิการสปก.ทราบเนี่ยภายในสามสิบวันครับ เอฟเฟกต์แรกครับเรียกว่าผลกระทบ <laughs> เอฟเฟกต์แรก เอฟเฟกต์ที่สองครับคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรนะผอ.สำนักเนี่ยก็โดนปปช.ชี้มูลในความผิด ที่เคยทำนะครับ ที่เคย เป็น ในสมัยอยู่ที่แก่งกระจานนะครับที่ห้วยคมกริชนะ ก็ถูกชี้มูลนะก็นี่คือเอาง่ายๆครับผลกระทบ ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับ ต่อมาล่าสุดครับ จาก Take Action ว่าผมเจ้ากระทรวงนี่ตอนนี้รู้สึก ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยกลับลำหรือไม่ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้มอบหมายให้ทีมทนายส่วนตัวครับซึ่งเป็นตั้งเป็นที่ปรึกษานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะ ไป นะฮะยื่นหนังสือต่อนะว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับนะครับ นะครับ เพื่อขอให้ตรวจสอบครับ เจ้าหน้าที่สปก.โคราชครับเกี่ยวกับการออกนะ ออกออกสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่ดังกล่าวว่ามันไวเกินเหตุหรือเปล่าไวจัดหรือเปล่าใช้เวลาไม่กี่ไม่กี่ไม่นานครับไม่กี่เดือนก็ออกเป็นสปก.ได้แล้วและเมื่อออกได้แล้วเนี่ยก็ยื่นต่อเพื่อขอ เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตร นี่คือที่ไปที่มานะครับและ ประเด็น นะครับ และต่อมาครับนายกก็เรียกทั้ง สองครับทั้งประเด็นปัญหาทั้งสปก.แล้วก็อุทยานแล้วก็กรมแผนที่ทหารไปพูดไปคุยครับแล้วก็ให้เวลาสามสัปดาห์ครับให้กรมทหารทำแผนที่ อ่าแล้วไปรายงานนะครับว่ามันเป็นพื้นที่ของใครกันแน่อย่างไรครับแต่เบื้องต้นครับ เบื้องต้นนะเขาบอกว่าต่อไปนี้พื้นที่ที่เป็นแนวเขตกันชนทุกแห่งเนี่ย อ่าครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาจะไม่มีการออกนะครับเขาจะไม่มีการจัดสรรออกสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งอีกแล้วครับที่เคยออกเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะต้องยกเลิกเพิกถอนไปนะครับ โดยจะแนวทางเนี่ยเขาบอกว่าจะกันเป็นพื้นที่ป่าพื้นที่ป่าชุมชนโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปครับ แนวกันชนหรือ buffer zone เนี่ย ห้ามออกครับต่อไปนะครับผมแนะนำเพิ่มเติมเลยครับเสนอเลยครับ ไม่เฉพาะที่กันชนกับเขตอุทยานครับกันชนกับเขตที่ดินของรัฐหน่วยงานอื่นๆนะ ก็ น่าจะ น่าจะไม่มีการออกครับเพราะทุกวันนี้ครับหลายแปลงครับที่อยู่ในเขตแนวกันชนกับหน่วยงานอื่นครับไม่เฉพาะเขตนี้นะครับ ก็บางทีชาวบ้านไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอยู่นอกเขตไปแล้ว <laughs> อยู่นอกเขตสปก.ไปแล้วอยู่นอกเขตปฏิรูปไปแล้ว ต่างๆนานาก็แสดงให้เห็นว่าก่อนอันนี้มีการออก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในแนวพื้นที่กันชนระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกันนะครับแต่หลายๆหน่วยงาน นะก็มีการออกอยู่นะครับ นะตัวนี้ต้องติดตามว่า เมื่อไป ยื่นเรื่องให้ตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่สปก.เนี่ยออกสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยเอื้อกลุ่มทุน หรือกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือกลุ่มผลประโยชน์ในพื้นที่ หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งจนเกินเหตุหรือไม่เพราะกระบวนการออกมันค่อนข้างเร็วนะถ้าจะเป็นชาวบ้านชาวช่องเนี่ยบอกว่าอาจ ยังไม่เสร็จหรอกหลายคนบอก ยังไม่เสร็จหรอกระยะเวลา สามสี่ เดือนใช่ไหมครับตัวนี้ผมไม่รู้นะผมได้ยินชาวบ้านชาวช่องเขาพูดมาเนี่ย นะครับตัวนี้ก็ ประเด็นปัญหาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามาตกที่เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานเต็มๆครับปฏิเสธไม่ได้ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือนโยบายสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนั่นแหละครับ ผมคิดว่าตอนนี้ หน่วยงานที่มีหน้าที่สำรวจตรวจสอบเนี่ย จ้องตาเป็นมันแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้ก็ต้องบอกว่า ควันนี้ดีฝ่อเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเนี่ยในระดับจังหวัดเนี่ยก็ต้องบอกว่า โดนหน่วยงานจ้องตาเป็นมันแล้วครับ เพราะทุกสิ่งอื่นใดเนี่ยนโยบายที่ถูกกำหนดออกมาบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานเป็นคน เข้าไปลงมือทำและได้รับผลกระทบอย่างเคสนี้ใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่สปก.ที่เกี่ยวข้องกับการกระบวนการออกตรงนี้อาจจะได้รับผลกระทบเพราะแน่นอนว่าเนี่ยเจ้ากระทรวงครับผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าสั่งเองนะครับให้ทีมทนายความทีมกฎหมายเนี่ยซึ่งตั้งเป็นที่ปรึกษาเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยไป ยื่นหนังสือเลยครับ ยื่นหนังสือตรวจสอบก็แสดงว่า ตัดไฟแต่ต้นลมหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าต่อไปครับผมคิดว่านะครับปปช.อีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมีคอมเมนต์เรื่องนี้ นะครับเหมือน Digital Wallet ครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าปปช.เนี่ยเขาก็ได้มีการเรียกสปก.ไปพูดไปคุยไปสอบถามเนี่ยนะครับไปสอบถามเลยนะครับว่า ประเด็นการสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงที่ไปที่มาตามกฎหมายมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายอย่างไรบ้างเนี่ยตัวนี้ก็ต้องบอกว่าปปช.ให้ปฏิรูปที่ดินครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยชี้แจงอยู่นะครับแต่มันอาจจะตอนณห้วงเวลานั้นมันยังไม่มีประเด็นเรื่องนี้มานะแต่ผมเข้าใจว่าเมื่อมีประเด็นเรื่องนี้มาเนี่ยคอมเมนต์เพิ่มแน่นอนครับหน่วยงานตรวจสอบนะและถ้าสำรวจตรวจสอบไป ลึกลึกลึกลงไปพบว่าการออกสปก.ในพื้นที่ที่เป็นข่าวเนี่ย เอื้อประโยชน์แก่กลุ่มทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยเพราะมันออกไวจัดนะครับกระบวนการใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนเนี่ย นะครับ ก็นั่นแหละครับ จะเป็นประเด็นและหลายพื้นที่หรือนโยบายนี้อาจจะถูกยกเลิกไปนะครับในอนาคตก็ก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่ก็ต้องบอกอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ คุณฟาร์มไก่แพร ฟาร์มไก่ไข่แพรภูบอกว่าเจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องเลย นะหมายถึงเจ้าตัวไหนเอ่ยนะครับ หมายถึงเจ้ากระทรวงเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าแกอาจจะใช้คำพูดว่ากลับลำถูกไหมนะครับ แต่แน่นอนแล้วครับ เขากำลังที่จะปรับเรื่อง one map โน่นนี่นั่นอยู่กันพอสมควรแต่เมื่อปรับ one map เนี่ยอย่างที่ผมเคยเคยพูดอย่างทับลานเนี่ย เนื้อที่มันก็ลดลงเนี่ยตัวนี้มันก็เป็นประเด็นปัญหา กุมภาปีที่แล้วคสช.ประชุมปรับลดพื้นที่ทับลานลงไปสองจุดอะไร กว่า สองแสนไร่นะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำตัวเลขผิดขออภัยครับณช่วงเดือนเวลาเดียวกันครับ กุมภาปีนี้กุมภาปีหกเจ็ดเนี่ยมีประเด็นเรื่องเขาใหญ่ขึ้นมาครับขยับขึ้นมานิดเดียว ทับลานมาเขาใหญ่ก็ว่ากันไปครับตัวนี้ก็ต้อง อมองรอบด้านและแน่นอนว่านโยบายที่จะถูกขับเคลื่อนไวจัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ One Map ครับ แผนที่เดียวนะครับมาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน ครับทุกหน่วยงานครับ หลายคน ถามมาครับบอกว่า ระหว่าง อุทยานกับสปกแผนที่ใครใช้แผนที่อะไรครับเท่าที่ผมรับทราบมานะครับตรงนี้ถ้าใครเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในงานนี้และมีข้อมูลเชิงลึกคอมเมนต์บอกได้ว่าผมพูดผิดหรือถูกนะครับ เท่าที่ทราบก็คืออุทยานเนี่ยมีแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน เพราะฉะนั้นความความคมชัดความละเอียดก็แน่นอนนะ มีภาษีนะครับ ส่วนสปกนะเท่าที่ทราบก็คือหนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะครับประมาณนี้ซึ่งแน่นอนมันก็อาจจะหลวมๆหน่อยพูดภาษาบ้านๆถ้าถ้าเป็นคนก็อาจจะท้วมๆหน่อยแหละ <laughs> หุ่นลงพุงลงอะไรหน่อยนะครับอาจจะไม่ เอวบางร่างน้อยหรือหุ่นเพียวนะ ประมาณนั้นครับตัวนี้เป็นข่าวสารที่นำมาบอกกล่าวความคืบหน้ากันนะเพราะว่าแน่นอนว่า ชาวบ้านเรา ที่อยู่ในเขตเป็นรูปหรือมีสปกเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนครับโฉนดเพื่อการเกษตรอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันอาจจะมาชั่ววูบนะครับเพราะว่าตอนนี้ หลายคนว่าแซวว่าเหตุที่ต้องกลับลำเพราะอะไรครับ อาจจะมีการเปลี่ยนเจ้ากระทรวง <laughs> อาจจะมีคนจากภาคอื่นมาขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเกษตรต่อที่เป็นนโยบายอื่นก็ว่ากันไปแล้วครับตัวนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรติดตามกันนะว่ากระบวนการออกสปกจะเอื้อกลุ่มทุนหรือไม่อย่างไรนะครับไม่นานเกินรอครับเดี๋ยวได้รู้กัน